สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้ก็ตาม Request ของคุณผู้ชมนะครับว่าให้ผมพูดคุยเกี่ยวกับ Attack on Titan ให้ฟัง ซึ่งเอาจริงๆเคยทำไปแล้วตอนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดตัว Animation Series ยังมาไม่ถึง Final Season ฉะนั้นวิดีโอนี้ผมก็เลยขออนุญาตแลกเปลี่ยนหลังจากที่ได้ดู Attack on Titan The Final Season ทั้ง 2 part จบนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยบางส่วน เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมจะไปดูอยู่แล้วก็ลุยเลยครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่แน่ใจว่าจะดูดีไหม อาจจะเคยฟังรีวิว เคยได้ยินมาว่าซีซั่นสุดท้ายเน้นการเมืองซะเยอะไม่รู้จะดูสนุกหรือเปล่า วิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อหาที่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์กับความคิดเห็นหลังดูให้ฟังด้วยนะครับ และผมจะพยายาม spoil ให้น้อยที่สุดนะ พอได้ดู Attack on Titan จนถึงตอนล่าสุดมันก็ทำให้เราได้เห็นภาพใหญ่ของโครงเรื่องทั้งหมดนะครับว่าผู้แต่งได้แบ่งเฟสในการเล่าเอาไว้อย่างชัดเจนได้แก่เหตุการณ์ในตอนที่เอเรนยังเป็นเด็ก แล้วค่อยๆเติบโตจนเข้าหน่วยสำรวจต่อสู้ค้นพบความจริงไปเรื่อยๆ และเหตุการณ์หลังจากศึกครั้งใหญ่บนเกาะพาราดี4ปีให้หลัง ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาสำคัญก็จะสอดแทรกปมในอดีตในแต่ละจุดเอาไว้พร้อมกับการเฉลยไปทีละจุด เรื่องราวของ Attack on Titan ถูกแต่งเนื้อเรื่องเอาไว้ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆ ทุกการกระทำของตัวละครทุกความเป็นไปแรงจูงใจทั้งหมดล้วนมีเหตุผลที่หนักแน่นและทำให้เราเชื่อคล้อยตามไปกับตัวละครได้อย่างไร้ข้อกังขา มนุษย์ที่ต้องสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกันการรุกรานของคนยักษ์ไร้สมองที่มุ่งหน้าจะกินเหยื่อแค่อย่างเดียว เราเรียกพวกมันว่าไททันครับ ยักษ์โคตรอันตรายเหล่านี้โผล่มาอย่างไม่ทราบสาเหตุ และในมุมของคนที่อยู่ในกำแพงก็ทำได้แค่ตั้งคำถามกับมันนะครับว่าโลกเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง และพวกไททันมาจากที่ไหนทำไมถึงจ้องแต่จะทำร้ายพวกเขาเท่านั้น ประเด็นเนื้อเรื่องในเฟสแรกจึงเน้นการค้นหาความรู้และก็ข้อเท็จจริงนอกกำแพง พื้นดินอันกว้างใหญ่ภายนอกคือดินแดนปริศนาที่มนุษย์ในกำแพงใคร่รู้ มันจึงทำให้เกิดกลุ่มทหารในสังกัดหน่วยสำรวจขึ้นมา ตัวเอกทั้ง 3 คนจึงโฟกัสไปที่การตามหาความจริง เบื้องหลังเกี่ยวกับพ่อพระเอกและการรุกรานของไททันเกราะที่แตกต่างจากไททันตนอื่นๆ โดยสำรวจไปได้ไกลมากเท่าไหร่ความรู้ที่ได้ก็มากตาม ในขณะเดียวกันความจริงบางอย่างก็ถูกซุกซ่อนเอาไว้นะเบื้องหลังภายในกำแพงด้วย และเมื่อปมคลี่คลายมันก็จะนำเราไปสู่ปมอีกอย่างที่ใหญ่ขึ้น เราจะค่อยๆเห็นโลกที่กว้างขึ้น ค่อยๆรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรทำไมถึงมีดินแดนแบบนี้ขึ้นมาบนโลก และต้นกำเนิดประวัติศาสตร์ของการก่อกำเนิดไททันเหล่านี้ บทสรุปของเฟสแรกจึงสามารถเอามาเป็นตอนจบของเรื่องเลยก็ยังได้ แต่ว่าผู้แต่งก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะว่ามันยังมีสิ่งต่างๆ อีกมากมายที่คนดูอยากได้คำตอบ เรื่องราวในเฟสที่ 2 ที่ปรากฏใน The Final Season จึงเป็นการอธิบายให้คนดูเข้าใจนะครับว่าทั้งหมดในเฟสแรกมันคือส่วนหนึ่งเท่านั้น มันยังมีประเด็นที่ใหญ่หลวงกว่านั้นมาก ทั้งนี้ส่วนตัวผมมองว่าปัญหาของ The Final Season ก็คือต้องทยอยดูไปสัปดาห์ละตอนในช่วงที่ซีรีส์เข้าฉายใหม่ๆ แล้วมันมีระยะเวลาที่ทิ้งช่วงระหว่าง part 1กับ part 2นานพอสมควรครับ ดังนั้นถ้าวัดจากตัวผมที่ไม่ได้อ่านมังงะรอดูเป็นแอนิเมชันอย่างเดียว ผมบอกตามตรงเลยว่าดูรอบแรกแบบรายสัปดาห์คือผมตามเนื้อเรื่องไม่ทัน มันลืมคุณผู้ชมครับลืมหนักมาก ขนาดตัวละครบางตัวก็คืองงไปเลยว่าเป็นใคร โดยเฉพาะการเว้นช่วงจาก part แรกมา part ที่ 2 ฉะนั้นพอจบถึงตอนล่าสุดผมก็เลยลองไปดู The Final Season อีกรอบ ปรากฏว่าดูแล้วเข้าใจแล้วก็ติดตามเนื้อเรื่องได้ดีขึ้นมากๆ และเราเข้าใจแล้วว่าทีมสร้างเขาเน้นตรงไหนและอยากเล่าอะไรให้คนดู ปัญหาของการได้ดูแค่สัปดาห์ละตอนก็เลยหมดไปครับผมก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมที่ไม่อ่านมังงะเหมือนผมและดูครั้งแรกแล้วไม่ get ผมว่าดูใหม่อีกรอบช่วงสงกรานต์นี้ work เลยคุณผู้ชมครับทีนี้ถ้าให้วิเคราะห์ว่าทำไม The Final Season มีปัญหาแบบนั้นก็ตามที่คุณผู้ชมเคยได้ยินมาเลยครับว่าซีซั่นสุดท้ายนั้นเน้นการเมืองเยอะตัวละครเก่าก็มีตัวละครใหม่ที่สำคัญมากๆก็มาพอเราดูแล้วเว้นระยะไปมันก็เลยจำได้ไม่หมดแล้วก็อาจจะมีบางคำพูดที่พลาดไปก็ได้นะครับซึ่งบางประโยคนั้นสำคัญต่อความเข้าใจอย่างมากเช่นข้อมูลเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในของไททันที่ผมจำไม่ได้เลยว่าเคยได้ยินประโยคนี้ด้วยแต่พอไปดูอีกรอบก็เลยได้เห็นว่ามันปรากฏในตอนไหน The Final Season ยังต้องทำหน้าที่คลายปมให้ครบด้วยครับและยังมีประเด็นเนื้อเรื่องที่โคตรสำคัญที่อยากนำเสนอเรื่องราวในบาง episode จึงเน้นพูดคุยซะเยอะสายดูฉากแอคชั่นก็อาจจะไม่ถูกใจซึ่งผมก็รู้สึกในตอนดูรอบแรกนะครับว่าซีนสู้มันมีน้อยลงแต่ว่าความรู้สึกนี้มันเปลี่ยนไปพอเราได้ดูแบบรวดเดียวจบความสนุกของเนื้อเรื่องในแง่ของการชิงไหวชิงพริบก็สนุกมากๆไม่แพ้ฉากการต่อสู้ในซีซั่นแรกๆเลยหลายๆซีนสร้างความประทับใจให้เราได้เยอะมากยกตัวอย่างซีนที่เอเรนนั่งคุยกับไรเนอร์ไอเชี่ยดูรอบ2คือแบบนี่มันเป็นหนึ่งในฉากคุยที่มีมวลอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งที่ปกคลุมนะตรงนั้นเยอะมากคุณผู้ชมครับผมไม่ spoil นะครับว่า2คนคุยเรื่องอะไรกันแต่ว่ามันได้นำพามาซึ่งความเข้าใจของกันและกันนะครับว่าที่วันนั้นเองทำแบบนั้นเพราะเหตุผลนี้สินะส่วนฉันที่มาตรงนี้ก็เพื่อทำสิ่งนี้ก็คงเป็นเหตุผลแบบนี้เราแต่ละคนต่างมีเหตุผลที่ต้องทำและท้ายสุดล่ะมันมีทางออกที่ดีที่สุดหรือเปล่ามีผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ไหมและถ้ามีเรายังเลือกทำแบบเดิมหรือเปล่าซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นฉากที่ผมชอบมากๆใน Final Season Part ที่ 1 เลยครับเอาจริงๆชอบกว่าฉากที่ออกมาสู้กันซะอีกเราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครต่างๆนะครับทั้งตัวเอเรนเองตัวละครซีกกับเป้าหมายของเขาที่ถูกปลูกฝังเอาไว้และที่ชัดเจนที่สุดผมก็ต้องยกให้กับการเติบโตของกาบิ กาบิจะเป็นตัวละครหน้าใหม่ที่มีบทเด่นมากๆนะครับและการมาของเด็กสาวก็มีเหตุผลที่ทางผู้แต่งต้องการนำเสนอผลกระทบของการที่เธอถูกปลูกฝังความเกลียดชังมาตั้งแต่เด็กความเกลียดที่ถูกพูดกรอกหูทุกวันโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าความโหดร้ายของสภาวะสงครามที่นำไปสู่ความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายเราจะได้เห็นตัวละครสำคัญบางคนต้องจากไปด้วยผลกระทบที่เกิดจากสงครามครับซึ่งตัวเนื้อเรื่องก็สะท้อนให้เราได้คิดนะครับว่าอันที่จริงแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนดีใครที่เป็นคนเลวในเมื่อสงครามก็นำพามาซึ่งการฆ่ากันเองด้วยเหตุผลในฝั่งของตนเองเท่านั้นเรื่องราวของกาบิจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนแง่มุมตรงนี้ได้ดีมากๆและทีมสร้างถ่ายทอดออกมาได้ดีเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะบทสรุปของพ่อในฉากร้านอาหารการได้ยกตัวอย่างป่าอันโหดร้ายการเป็นนักล่าและการรับผิดชอบของผู้ใหญ่ที่ไม่ควรส่งต่อความเกลียดชังนี้ไปยังเด็กๆคืออีกหนึ่งบทสรุปที่ทางผู้แต่งสรุปเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียวครับ ความมหัศจรรย์อีกอย่างที่เกิดกับผมก็คือการดูรอบแรกกับดูรอบ2ผมรู้สึกไม่เหมือนกันเช่นฉากเปิดตัวเอเรนในงานประชุมที่สุดแสนอลังการนะครับมันคือการตอบโต้ที่ดูแล้วแอบสะใจเมื่อครั้งแรกที่ได้ดู แต่ว่าการดูรอบ 2 มันไม่ได้สะใจหรือว่ารู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว แต่เรากลับรู้สึกถึงความน่ากลัวของสงครามของคนสองกลุ่มที่เป็นผู้ถูกกระทำด้วยกันทั้งคู่ แท้จริงแล้วมันเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากความขัดแย้งในอดีตที่ณตอนนี้ไม่ได้เหลือคนในยุคนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อเกลียดกันไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้า หรือจะเป็นแรงจูงใจกับการกระทำของตัวละครที่ชัดเจนขึ้น เพราะว่ามันจะมีหลายๆซีนที่แฝงเหตุและผลเหล่านั้นเอาไว้ครับ เอาละโดยสรุปแล้วแก่นเนื้อเรื่องที่ผมจับใจความได้ก็คือ Attack on Titan ได้โยนคำถามให้กับคนดูให้กลับไปคิดต่อนะครับว่าถ้าสงครามมันเกิดจากความเกลียดชังที่ถูกปลูกฝังต่อๆกันมา จนแทบจะไม่มีหนทางยับยั้ง โอกาสของการเจรจาที่ยากซะเหลือเกิน และแทบจะเป็นไปไม่ได้ มันมีทางออกให้กับความขัดแย้งนี้ได้ไหม โดยที่ไม่ต้องฆ่าฟันกันอีก และแน่นอนครับเราก็จะได้เห็นตัวเลือกหลากหลายแบบที่ตัวละครในเรื่องพยายามจะค้นหาทางออกให้กับมัน Attack on Titan สำหรับผมเท่าที่ดูจนถึงตอนล่าสุดที่เข้าฉาย ผมยังยกให้เป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆที่ควรค่าแก่การดูให้จบนะครับ เรื่องราวที่แข็งแรง การเชื่อมโยงตำนานในอดีตให้เข้ากับเหตุการณ์ก่อนหน้าและเหตุการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งณจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดพีคเป็นจุดพลิกผันของเรื่องแล้วนะ แต่พอดูไปเรื่อยๆ คือมันยังพีคได้อีก เอาละแล้วเราค่อยมาลุ้นกันต่อใน part หน้านะครับว่าจะจบยังไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า part 3จะเป็นซีซั่นท้ายสุดแล้วจริงๆหรือเปล่านะคุณผู้ชมที่มีข้อมูลก็แวะมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ หรือคุณผู้ชมที่ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกับ Final Season ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ก่อนจากกันไปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code The Moof เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ